จากการรายงานได้ระบุถึงอิสราเอลได้มีการทำสงครามรุกรานชิงดินแดนของกาซาปาเลสไตน์มา 48 วันแล้ว พักรบ 7 วันเพื่อแลกเปลี่ยนเชลย ฝ่ายอิสราเอลได้มีการปล่อยตัวเยาวชนและสตรีชาวปาเลสไตน์ชุดเก่าที่ลักพาตัวมาจากเวสต์แบงก์นั้น ทั้งนี้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าขณะนี้มีการลักพาตัวชาวปาเลสไตน์ชุดใหม่เพิ่มเป็น 260 คน ส่งผลให้มีพลเรือนถูกอิสราเอลลักพาตัวไปคุมขังไว้เพิ่มขึ้นมากกว่า 3,290 คน ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนอายุไม่เกิน 15 ปี และสตรีที่ไม่ใช่นักรบ โดยอิสราเอลมองว่าการทำสงครามรุกรานนั้นเป็นโอกาสที่จะขับไล่ชาวปาเลสไตน์แล้วจะได้เข้าไปครอบครองแทน โดยล่าสุดวันที่ 3 ธันวาคม 2566 มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังจากการพักรบ โดย Blockdit World Update ได้มีการออกมารายงานผ่านโพสต์ข้อความไว้ว่าฮามาสได้บุกฐานทัพเอเรสและฐานมินิทอรีซึ่งเป็นฐานทัพสอดแนมของอิสราเอล โดยประเทศตะวันออกกลางได้ติดตามการโทรและการส่งข้อความทั้งหมดได้มีการพบเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลทั้งหมด 30 นายอยู่ข้างในฐานทัพจึงทำการปลิดชีพทิ้งทั้งหมดและมีการยึดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการสอดแนมในชายฝั่งของอียิปต์ข่าวกรองมอสซาดประเมินผลการปฏิบัติงานของอิสราเอลประเมินสงคราม 47 วันแรกการบุกภาคพื้นดินมีความพ่ายแพ้ในสงครามมีความสูญเสียสูงขึ้นอีกทั้งทหารอิสราเอลถูกกองทัพปกป้องดินแดนปาเลสไตน์ควบคุมตัวจากสมรภูมิไปอีกจำนวนมากขณะที่ผู้แทนโมชาดได้มีการเดินทางพร้อมกับประธานาธิบดีอิสราเอลไปที่กรุงโดฮาเพื่อเจรจารื้อฟื้นการหยุดยิงรอบ2โดยมีการยื่นเงื่อนไขขอปล่อยตัวประกัน 10 รายแต่ทางฝ่ายปาเลสไตน์ยืนยันว่าการแลกเปลี่ยนนั้นทำได้เฉพาะพลเรือนไม่ใช่เชลยศึกที่เป็นทหารฝ่ายอิสราเอลหรือทหารรับจ้างเพราะทหารเหล่านั้นคือทหารที่ถูกส่งไปรุกรานดินแดนของปาเลสไตน์การเจรจาจึงล่มชาเลอัลอารูรีผู้นำพรรคฮามาสได้มีการแถลงว่าขณะนี้จะไม่มีการเจรจาเกี่ยวกับการพักรบและไม่มีการแลกเปลี่ยนนักโทษจนกว่าจะสิ้นสุดการรุกรานปาเลสไตน์และการหยุดยิงที่ครอบคลุมและครั้งสุดท้ายสื่ออัลญาซีราได้มีการรายงานว่าขณะนี้ IDF ถอนทัพกว่า 70% อัลกัสซามได้มีการตอบโต้หนักพ่ายการปะทะทางเหนือถอนทหาร 70% หันมาปรูพรมกาซาทางตอนใต้แต่กลับถูกตอบโต้จนต้องล่าถอยเช่นกันวันนี้สื่ออัลญาซีราได้เปิดเผยว่าอังกฤษเริ่มมีการบินสอดแนมฉนวนกาซาเพื่อค้นหาเชลยที่กลุ่มฮามาสได้จับไว้เจ้าหน้าที่อังกฤษได้กล่าวว่าโดรนไร้อาวุธและไร้คนขับจะทำการบินสอดแนมเพื่อพยายามกู้เชลยเพิ่มเติมจากกลุ่มฮามาสย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอิสราเอลได้มีการโปรยใบปลิวให้กับประชาชน 1,100,000 คนทางตอนเหนือของกาซาได้มีการอพยพไปยังตอนใต้เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินนั้นทำให้มีประชาชนมากกว่าล้านคนต้องพลัดถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวเองตอนนี้ประชาชนหลายแสนคนอพยพมาแล้วอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของกาซาโดยเฉพาะที่คานยูนิสซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับที่2ของกาซา ที่กำลังตกเป็นเป้าหมายในปัจจุบันในการโจมตีของกองทัพอิสราเอลเพื่อทำลายล้างพลเรือนชาวปาเลสไตน์นี่เป็นสิ่งที่หลายคนกำลังจับตามองในครั้งนี้ติดตามข่าวสารความจริงที่มีเพียงหนึ่งเดียวแบบนี้ได้ที่ WayTnews อย่าลืมสำคัญมากหากท่านกดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อให้มีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปข่าวสารสำคัญใหม่ๆเพื่อให้ท่านนั้นไม่พลาดข่าวสารความจริงที่สำคัญอีกด้านจากเรา WayTnews ครับ